สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทาหากินหาอยากเลยเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้สิไปเลาะกระแทคือเก่า
เออ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนบรรยากาศหายามรอบอีกเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อจ้าเด้อ ไปลุย ไป สิมานบ่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายเนี่ยเด้อจ้าไป ยายสิยามรอบก่อนเนาะจ้าเนาะ
ฝนกระปิดกระป้อย
ตี จะท้องวะ ฝนสิตกปิดกระป้อยข่าวเพิ่น <laughs> ไปปื้ยดอกไม้ ไปยายสิไป ยามเบิ่งเนาะจ้าเนาะไปสิมานบ่มื้อนี้วัดนี้เอ้า <laughs> มวนไปเลยเด้อจ้าเด้อแต่เบิ่งมื้อนี้สิมา <laughs> เออแบบนี้ สิมานบ่เนาะพี่น้องไปไป ยามรอบเนาะจ้าเนาะ <laughs> ย่างก็คือจะเทือนอยู่บือบับบือบับอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบื้องเขาโอ้ย งามงาม
ได้ลงไปหายเลย
<laughs> ไปไป ไปลุ้นมึงเด้อจ้าเด้อ <laughs> มาลุ้นมึงเด้อจ้าเด้อ สิมาหยังสิถือหยัง ไป อื้อ น้ำแห้งเมื่อเลยตะท้องว่ะ โอ้ยมันบ่ไหลเลยพี่น้อง เออ มาเอาได้เอาได้ให้เอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ ให้ ปอดพี่น้อง อุ้ยหมานอยู่ตัวนี่หลังนี่ ปอดกับปูพี่น้อง ปืดปืดปาดปาดปาดเออ ไปฮะเท่เท่เบิ่งอุ้ยมีแต่กระปูตัวนี่ โอ้ย
รอบรอบรอบพี่น้อง
อุ้ย แท้
ปู
โอ้มีปูเอาปูมีปลาเอาปลาตัวเนาะจ้าเนาะ พี่น้องเอ้ยปลาเออเห็นบ่ หลังนี่
อ้ากระถือ
ไห้
นั่นดี
อู้นั่นดิ อู้พี่น้อง
เอ้ยหมด
หมดหมดหมด อุ้ยเนาะเดี๋ยวหลังนี่ก็พ่อแกล้งแล้วพี่น้องเอ้ย
โคบขัดไว้อยู่
อือหมานหมานหมาน นี่ปอดครึ่งเอเลยพี่น้อง อู้เด็กแกล้งหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
เขาหักจ่อย
จังไดจะมันถือ อันเดียวเลยเถาหึปุ่นมันทันลงมาเหมือนเดนั่น อืม โอ้ย มือหนึ่งสองมือเจ้าค่อยได้มายามได้พี่น้องนี่เจ้าค่อยถือซ้ำนี่ อืมไปโอ้ยนี่หมูตัวเมียมันปาด
อุ้ย
ดีเลยเลยพี่น้อง อืมอืม
หมดนั่ง
เนาะจ้ะเนาะ เออ ใส่ไปอีกแล้วครับฝนตกมา ถ้าฝนตกมาจะได้ยามอีกมือใหม่เนาะจ้ะเนาะไป ยามไปเรื่อย
ปาดปู
ไปๆ ป้าปู <laughs> ไป นี่ รอบจักหลังเขา
เจ็ดหลัง
เจ็ดหลังปืด
หลังมันบ่ไปน้ำดอกพี่น้อง
น่าไปรุ่นเบิ่งมันสิมานบ่จ้า หลังที่สอง มาจ้าเนาะ นี่หลังที่สอง เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่ง
เสียงเสียงมัน
เงี่ยงตอนนี้ ยามนี่เลยจ้านี่เปลี่ยนบรรยากาศยามร้อนมาจ้าเนาะ นั่น
ปูพี่น้อง
เออ
ปูกับป้า ปูกับป้า
อ๋อมีแต่ปูกับป้าป้าจักโตอีกเหรอ
ป้าตัวนึงอีกบ่
หมาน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 
ป้าสลิง
เออ เออ นี่พี่น้อง นั่น เออ เออ นี่โอ้ หลายได้หลาย
นั่น
ปืดมันมาทันลงอยู่พี่น้อง
จึงลี
โอ้ยมันโคใบ เออนั่นใส่ไว้อีกเนาะจ้าเนาะ ค่อยมาย่าใหม่ อีกเนาะจ้าเนาะ จับถือตัวยัง โอ้กระหูคือกันเลยเนาะ ยางยาก <laughs> แต่สองว่าเสียมชับถือเขาเพิ่นเด้อเพิ่นว่า โอ้ย ไป หลุนต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ สองหลังแล้วสามหลังสองหลังแล้ว โอ้ยบ่ผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ลงหน้าลงหลังเลยเด้นี่ โอ้ย พี่น้องโอ้ยย่ำหลุมมือเห็นหลุมน้ำตัวเท่านี่ เบิ่งหลุมน้ำเด้อจ้าเด้อโอ้ ลุยเบิ่ง อ๋อเบิ่ง ถือบ่น้อนี่เนาะ
เขาป้าห้อยเขาปู
ไห ไห
สองสามตัวอยู่พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องนี่ถืออยู่เด้อจ้าเด้อเอ้า ป้าหยังล่ะเฒ่าอุ้ยหมดโอ้ย
หลายแล้วนี่เห็นบ่
ปืดเห็นบ่ ไหวหมดจ่อ ตายเลยพี่น้องตายเลยไป เอาไป พอปนอยู่ หาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อีกจักอีกจักหลังเนาะบัดนี้จะท้องว่ะ ไป เร็ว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  เร็ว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  ทำ ทำ เร็ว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 เมื่อยเมื่อยเมื่อย เร็ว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  ไป ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งสิมานบ่ เฮ้ย มื้อนี้ เพื่อสิย่างอ้อม ขนาดมีสองสามหลังเองขนาดพูดว่าเจ็ดหลังเจ็ดหลังกูมืดไปแห้งว่าเจ็ดหลัง เออหลังที่เท่าไรอีกนี่ หลังที่สองไห้ ที่สามที่สาม เฮ้ยเบิ่งเบิ่งหลุนเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวมันดีแล้วอีกแล้วอีกโอ้ยปูอีกับป่า
เอ อ ปูหูยถือถือ
ป่ากระถือ อยู่
นี่ปืด เห็นบ่หมานหลังเดียวเองตัวนี้เทื่อละอันนี้เนาะเถ่าเนาะ
อ
มันมีโตรอบหมานบ่หมานเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ี
นี่หมานหมาน
เรื่องที่มันโคบกัน
มองนั่นแถวตะกาก็มันสิมีเนาะเถ่าเนาะก็มันสิมีกับปูหลายเนาะ ตัวผีมันมาไก่เนาะแม่นบ่เถ่า
แมน
หืม เห็นบ่พี่น้องนี่ อุ้ยพอเก่งใส่ป่าอยู่ตัวนี่พี่น้องเอ้ยยายเจ๊ ไปไปเก่งเนาะจ้ะเนาะ มาเอาในยายเด้อปอดเบิ่งหมานหมานหมาน มีแต่กระปูผูที่เถ่าไป
ผูก็มีแม่ก็มี
แม่ผสม ไป เรื่อยไปอีกอีกหลังหนึ่งเนาะจ้ะเนาะไปหลุนเบิ่งเด้อจ้ะเด้อไปเห็นบ่พี่น้อง เขากำลัง ถอกออกเนาะเถ่าเนาะ เออ เห็นบ่พี่น้องกำลัง นี่เห็นบ่ นี่ สิบกว่ามือก็ซุ่มเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ กำลังเริ่มมันเป็นห่วงออกแล้ว ยามรอบน้ำให้เบิ่ง บรรยากาศน้ำ เขา อีกบ่เดินก็ ซุ่มแล้วก็เหลืองอาราม เหลืองอารามเนาะเถ่าเนาะ ไป เร็วเร็วเร็ว <laughs> เออ หลังสุดท้าย เอาเบิ่งไกลๆด้วยจ้าเด้อ
เดี๋ยวมันดิ่นบ่
เอา
อู้
นั่น <laughs> โอ้ย
ได้อยู่
เอาเร็วอีหลีเว้ย อือ หลังสุดท้ายได้จักโตละเถ่านับเบิ่ง
สองสามตัว
เออ
เออหมดกับของหมด
มันมัน โอบนั่นอุ้ยปลาดุกงาม ปลาดุกหนาอุ้ยปลาคอโอ้ย
ปลาดุก
ปลาดุกเนี่ยปลาคอตัวหนึ่งตัวหน่อย ไปมัน ใส่ไว้เนาะจ้ะเนาะไป ยายก็จะไปให้เทให้เบิ่ง้
โอ ยเบิ่งกี่ละ
ยายสิไปเทให้เบิ่งอยู่พังเฮือนเนาะจ้ะเนาะจ้ะยายสิไปโจกคลิปอยู่เฮือน ปื๊ดหมานหมานหมาน ไปเสาไป ยายมาหอนเฮือนแล้วยายก็สิเทให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็นบ่ปื๊ดพี่น้องเห็นบ่ อุ้ย ครึ่งกะละมังเอหลีเลยหมานกว่าทุกมือเลยพี่น้อง อือหมานหมานหมาน เหลือกป้าออกด้วยจ้าเด้อ จะต้องสิเหลือกป้าออก ไป ไปจากตัวมันไม่เต็นออกเมดตีเท่า อือ ปลาดุกตัวงามๆเลย
สอง
อืม ปลาเข็ง เออ
สาม
นี่เด้ตัวนี้ สี่ สี่ห้าโอ้
สี่ ห้า
อืม อืม พอสนิทปื๊ดเดี๋ยวหลายอยู่ออกอีหลีนี่ตัวเป็นมันตัวตายมันยายบ่ได้เอามาเนาะจ้ะเนาะตัวอยู่ในหลุมป้าหลุมมันตายยายก็เลยบ่เอามายายจะเอาปลาในหลอดเนาะจ้ะเนาะเออบัดนี้ยายก็สิจบคลิป สิจบคลิปเนาะจ้ะมาหอนเฮือแล้ว จบจบคลิปไปหายามรอบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ยายรักพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าขอให้แพงครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปจ้าสวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า
สวัสดีครับเสือสอง
จบคลิปแล้วหักตาท้องเรามาเลือกออกเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาเก็บ เก็บบอก มาเอาเด้อแพงขาเบย ทุกผู้ทุกคนเราไปแกงก็ไปตะปน ตะปนกระเสบแกงอู้ตัวแม่ให้เบิ้งตัวแม่เป็นแบบไหน
ตัวแม่พี่น้อง
อุ้ยเนี่ยเพิ่นแนมเห็นบ่อุ้ยงามเนาะ ตัวแม่งามงามเออ
ตัวแม่
อืมอ่ะให้เบิ้งเพิ่นแค่นี้เลยจ้า
นี่ก็ตัวผู้
เออให้เพิ่นแนมบ่เห็นดอกเจ้าโยกขึ้นสูง อืม
นี่ตัวผู้โอ๊ะ
ฮะ อืม
โอ๊ะกบ